รรคภูมิใจไทยวันนี้กันในสีน้ำเงิน พรรคนี้วันนี้เป็นพรรคของตัวแทนคนส่วนน้อย ที่ได้โอกาสที่ฉวยโอกาส ที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ที่หาประโยชน์นะเอาประโยชน์จากประเทศชาติไปเป็นของพวกตัวเอง ไปเป็นของตนเองและไปของคนส่วนน้อย ในประเทศไทย ไปเป็นของนายทุน ผูกขาดไปเป็นของนะผู้มีอำนาจปกครองประเทศ ในวันนี้ ผมพยายามพูดเพื่อให้ท่านได้เผยเผยแพร่นะคลิปเสียงผมได้ดังนั้นผมจะไม่พูดในชื่อของบางคนออกไป นะที่มันไปเผยแพร่ไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะต้องนะตีความเอาเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมได้ยาวมาทั้งหมดวันนี้ ก็เพื่อจะบอกกับท่านว่า ธรรมชาติของคนไทย คนไทยต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ ที่ต้องการแก้วแก้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนคนส่วนใหญ่ผู้เสียโอกาส ไม่ใช่ต้องการผู้นำประเทศต้องการนายกรัฐมนตรี ที่เข้ามาเพื่อมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง และคนส่วนน้อยที่ได้โอกาสที่ฉวยโอกาสเหมือนกับวันนี้รัฐบาลภูมิใจไทย รัฐบาลภูมิใจไทยคือรัฐบาลของคนส่วนน้อย ที่ได้โอกาสที่ฉวยโอกาสนะครับและรัฐบาลภูมิใจไทยเข้าไปเพื่อไปแก้ปัญหาให้กับตัวเองในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับ ไม่ได้คิดทำเพื่อประเทศชาติและเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่ผู้เสียโอกาสอย่างทักษิณชินวัตรอย่างรัฐบาลเพื่อไทยแน่นอนนะครับ แน่นอนอันนี้ คือสิ่งที่ชัดเจน ดังนั้นที่ผมตั้งชื่อว่าทักษิณผู้นำร่วมสมัยนะครับยิ่งติดคุกยิ่งขลัง ใครที่เป็นห่วงกลัวว่าทักษิณออกจากคุกแล้วจะเข็ดแล้วจะเลิกเล่นการเมืองหรือว่าบางคนก็บอกว่าจะทิ้งประชาชนไป ผมคิดว่าทักษิณคงไม่ทำอย่างนั้น นะครับ คงไม่ทำอย่างนั้น และถ้าท่านต้องการให้ทักษิณ ยังคิด ใช้นะความรู้ความสามารถ เพื่อช่วยเหลือประชาชน สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือหนึ่ง ต้องสื่อไปถึงนะพรรคเพื่อไทย สื่อไปถึงทักษิณ เพื่อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และจะต้องนะเข้าไปร่วมมือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคทักษิณ บางคนก็บอกว่า นะพรรคเพื่อไทยจะต้องเปลี่ยนนะหัวหน้าพรรคจะต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ผมก็ต้องบอกกับท่านว่าพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนมาจากไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทย เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากชื่อทักษิณชินวัตรจากชื่อนะสมัครสุนทรเวชสมชาย นะวงศ์สวัสดิ์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะเศรษฐาศิ ศิระฉายาและก็อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร หรือจะเปลี่ยนไปเป็นชื่อใครอีกนะมันไม่สำคัญหรอกครับ มันสำคัญคือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพรรคนี้เนี่ย หรือว่า ดี เอ็น เอ ของพรรคนี้เนี่ย หรือว่าจิตวิญญาณของพรรคนี้เนี่ย มันเป็นพรรคที่คิดแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนคนส่วนใหญ่ผู้ด้อยโอกาสผู้เสียโอกาส ดังนั้น ความมั่นคง หรือว่าความเป็นอมตะ ความเป็นอมตะของพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรค ไทยรักไทยหรือเรียกว่าพรรคคนเสื้อแดง นะครับ ความเป็นอมตะของพรรคคนเสื้อแดงนั้น มันขึ้นอยู่กับสองเรื่องใหญ่ๆนั่นคือนะครับ จิตวิญญาณของพรรคนี้หรือว่าอุดมการณ์ของพรรคนี้ อุดมการณ์ของพรรคนี้มันพิสูจน์มาตลอดเวลาพรรคอื่นพิสูจน์ไม่ได้ เรียกว่าไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนคนส่วนใหญ่ แต่ทำเพื่อคนส่วนน้อยที่ได้โอกาสที่ฉวยโอกาส ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าพรรคไหนนะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้พรรคภูมิใจไทย ล้วนแต่เป็นพรรคที่ทำเพื่อประโยชน์คนส่วนน้อยที่ได้โอกาสที่ฉวยโอกาส แต่พรรคที่ทำเพื่อประโยชน์คนส่วนใหญ่นะประชาชนคนส่วนใหญ่ ผู้สูญเสียโอกาสนะครับ ผู้ด้อยโอกาสก็คือพรรคเสื้อแดงหรือว่าพรรคเพื่อไทย อันนี้คือความเป็นอมตะในตัวพรรคครับ ประการที่สองความเป็นอมตะในตัวพรรคนั้นก็คือทักษิณชินวัตร อันนี้เราต้องยอมรับว่านะครับ ทักษิณชินวัตรนั้นเป็นผู้นำที่โดดเด่นนะในช่วง สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี้ยังไม่มีใครโดดเด่นเท่ากับทักษิณชินวัตร ในโดยเฉพาะในเวทีสากล เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มันมองคนดีมันมองนะผู้บริหารประเทศนะครับ ต่างกับนะครับ ต่างกับ นานาชาติทั่วโลก ต่างประเทศทั่วโลกเขาดูที่วิสัยทัศน์ เขาดูที่ความสามารถในการแก้ปัญหากับประเทศชาติและประชาชน แต่ในประเทศไทยเนี่ยนะ มันไม่ได้ดูที่วิสัยทัศน์ นะมันเลือกผู้นำเลือกนายกรัฐมนตรีมันดูนายกรัฐมนตรีว่าดีไม่ดีมันไม่ได้ดูที่วิสัยทัศน์ ของนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้ดูที่ความสามารถของนายกรัฐมนตรี แต่มันดูว่านะครับมึงคลานเก่งไหมมึงคลานสวยไหมนะมึงกราบเก่งไหม นี่ครับ วันนี้เนี่ยนะ อนุทินเนี่ยนะมันกราบกราบเก่งนะคลานเก่ง นะบางคนก็บอกว่าเลียเก่งด้วย นะไอ้ที่มากกว่านั้นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเนี่ยนะมันแตะเอียมันแตะเอียเก่ง นะยังไม่ทันถึงตรุษจีนเลยนะอนุทินแม่ก็แตะเอีย มันแตะเอียอยู่ด้วย นะมันไปเอาเงินจากที่ไหนที่ไหนมาไม่รู้นะ จริงๆแล้วผมรู้แต่ผมไม่อยากพูด นะและหวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะรู้ เพราะวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะ มีตัวช่วยมา วันนี้นะวันนี้ไอ้หนูผีมันมันสบาย ตัวช่วยเนี่ยนะคือใครล่ะครับวันนี้มีโรมมาช่วย มีวิโรจน์มาช่วย มีสิริกันยุงมาช่วยมีใครต่อใครออกมาช่วย นะวันนี้ช่วยทำให้หนูผีเนี่ยวันนี้นะ มันโอ้โหหลงระเริง ท่านผู้ฟังครับต่างประเทศ ต่างประเทศ เขาดูผู้นำประเทศเขาดูผู้บริหารประเทศเขาดูเขาให้ความดีกันที่ว่า ผู้นำประเทศนั้น นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีในประเทศนั้นเนี่ย เขามีความรู้ความสามารถมีวิสัยทัศน์กว้างไกล บริหารประเทศเก่งแก้ปัญหาประเทศได้ แต่ประเทศไทยเราเนี่ย มันบอกว่ามึงต้องคลานเก่ง มึงต้องเลียเก่ง และมึงต้องแตะเอียเก่ง นะและมึงก็อย่าไปเข้าข้างคนส่วนใหญ่นะมึงต้องยืนอยู่ข้างกู กูสั่งอะไรไปมึงต้องทำมึงต้องเอาด้วยกับกูทุกอย่าง และมึงต้องระวังรักษาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนของพวกกูคือกลุ่มทุนผูกขาด มึงอย่าไปคิดนโยบายอะไรดีๆมาเพื่อไปช่วยคนยากคนจนและพวกกูคนรวยเนี่ยนะเสียประโยชน์นะ เพราะชาตินี้กูยังรวยไม่พอ กูรวยที่สุดในโลกและกูยังรวยไม่พอกูยังจะต้องรวยหนักกว่านี้ เพราะลูกหลานกูมันมีหลายคน นะนะท่านผู้ฟัง คนคนนั้นเป็นใครท่านก็ไปว่ากันเอาเอง นะนี่วันนี้ผมมาแปลกไหม ผมพูดถึงเรื่องทักษิณเนี่ยนะ และมันจะโยงไปเรื่องอะไรต่อมีอะไร มันล้วนแต่เป็นความรู้เรื่องการเมืองเมืองไทยทั้งนั้นแหละ นี่คือการพูด เรื่องการเมืองสไตล์ของผมไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น และไม่ได้เกี่ยวกับพรรคไหนด้วยเพราะว่าผมพูดเรื่องการเมืองประเทศไทยและวันนี้ในบริบทที่ว่าทักษิณผู้นำร่วมสมัยยิ่งติดคุกยิ่งขลัง นะ พอทักษิณออกจากคุก นะ ท่านก็ไม่ต้องห่วงหรอก และหลายคนถามว่าทักษิณออกจากคุกแล้วจะมาชูธงนำหรือเปล่า ถ้าผมเนี่ยนะถ้าผมได้ บอกกับทักษิณได้ผมบอกว่าให้ทักษิณพักผ่อนไปสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งรีบ นะ ทักษิณไม่ต้องรีบไม่ต้องทำอะไร ตื่นเช้ามาอาจอยากจะไปกินนะ ไปกินเลือดหมูเสี่ยงจี้หนูแถวเยาวราชก็ไปเดินเยาวราชกิน กินกินกินเสี่ยงจี้ไป หรือว่าอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเยี่ยมชาวไร่ชาวนาก็ไปเยี่ยมไป